สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับ ได้บรรยากาศอีกแล้วครับ ฉลองขุดมันแล้วครับผม จวดครับผมบัดที่นี่พี่น้องจวด <laughs> นี่แหละครับ ฉลองไอ้อิหยังก็ฉลองขุดมัน แต่ยังไม่ไปขายอยู่ครับ ยังติดค่ารถอยู่
ร้องหยังก่อไปยังไง
นี่ครับ มีปลาเผาครับผมมีกุ้งเผาด้วย
เออ สุดเด็ด
เออมักเผาของแท้อยู่บ่
เดี๋ยว เฒ่าแก่ สวนมันเพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อนครับ
เรียนคั่วกลิ้งแพะครับคั่วกลิ้งแพะมื้อนี้สูตรเด็ด
คั่วกลิ้งแพะ โอ
นี่กำลังตำเครื่องครับนี่
้ มีหยังไงครับเนี่ย
นี่ขมิ้นเนี่ยขมิ้นน้อยครับ นี่ตะไคร้กระเทียมพริกไทยครับ ขาดบ่ได้ก็คือพริกภูบ้านเฮานี่พริกขี้หนูนี่
นี่ครับเขาก็ต้องฉลองกันนิดนึงครับฉลองขุดมันเสร็จรถขึ้น <laughs> เกียบบ่ได้ออกจากให้แล้วครับ
สุดยอด แม่นครับแม่น
นี่ล่ะ ลำบากนิดนึงครับผมเพราะว่า
<laughs>
แต่ว่าเฮาก็มันคือเงินเนาะธรรมดาแล้วเฮาก็ สู้ไปครับ นี่ครับบรรยากาศจวดๆไปน้ำครับผม เซฟ เอาได้เลยบ่
เอาได้เลย <laughs> เสียบเสียบบ่เคยด่าเลยเสียบ
นี่ครับ ผมมักกิน สุกครับผมมักกินสดๆ นี่ครับมีทีมงานขุดมันด้วยครับอยู่นี่ ขุดมันซอยกันแล้วเขาก็
โอ้ย
ธรรมดาแล้วครับ
กุ้งสดๆ
กินเรียงกัน มวนๆจวดๆยามแลงครับ
ผมเอา พริกไทยไหม
กับอากาศหนาวๆ
พริกไทยมาเนี่ย
นี่แหละครับจวดมวนๆเขาแล้วครับ
เอาพริกไทยเม็ดแหม
นี่แหละครับ
พริกไทยมันก็สิแห้งตัว
ครับมา กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเอาเซียวลองกันนะเซียวจักตัว
ยอด สดๆครับพี่น้องกุ้ง
นี่ เฒ่าแก่สวนมันเพิ่น กินสดๆเหมือนกันครับเดี๋ยวลองมาอร่อยจริงๆ
อร่อยครับอร่อยครับ
เซฟไหมแม่เซฟ
สดจากหนองครับ ชื่อมอเตอร์ไซค์บุนี่หนองไหนบุนี่
น้องเขาเบรกงมกับบ่าวไส้มาอยู่บรรษัทมาเมื่อกี้ ครับสลองเล็กน้อยครับสลองเล็กน้อย เดี๋ยวจึงรอสาซิมขัวกิ้งแพะเหรอ
คั่วกลิ้งแพะครับคั่วกลิ้งแพะ
ไม่เคยลองครับผมวันนี้จะได้ลองแล้ว อ้ำเป็ดนี่
เอาพี่
ยอมรับอีหลีครับ เดี๋ยวจังสิอวยไปหาเจ้า เดี๋ยวให้
เอาซะก่อนนี่ซะก่อนนี่ครับนี่สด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 นี่
เอาสักก่อนก่อนนี่ สดๆเลยนี่
ใหม่จากรถสดจากทะเล
น้ำลายไหล
ฮึบโอ้
จังซี่เลยครับ
เดี๋ยวเซฟครับบัดนี้ดิ คักอยู่
สุดยอดครับ สุดยอด
นั่นแหละมันหวานเนี่ย มันหวาน หวาน เซฟว่าน้ำลายแตกแล้วว่าซั่น มาว่าซั่น อวยมาเถิดว่าซั่น หมอว่า
น้องออยไปไหน
อุ้ย เซฟนี่ก็อย่าว่ากินเบิดเป็นโตเด้ บ่ต้องเอาออกซะ
โอ้ย แกกลับนี่
โอ้ เพิ่นนี่
เอ้า โอ้ เซฟต้องกินอันนี้ก่อนตัวนี้เนาะ เอ้า ฮึบ
สุดยอดครับ
แน่ สุดยอดครับ นี่แหละหมองว่า
คักคักคัก เอาครับผม ลองนะครับเด้อ มันอร่อย
อร่อย ผู้ละตัว ผู้ละตัว
เด้ เด้ อยู่ในหันมีครับ
เดี๋ยวตัวหนึ่ง
เอาเซฟ โอ้ เอา เซฟว่าแซ่บอีหลีว่าซั่น กินอีกตัวก่อนครับ
เห็นว่ากระได
เออ โอ้ย ผมก็สิเอาคือกันครับ เอาไหมไอ้ สดๆ เลย นี่ครับ ครับ บ่ได้กินตัวที่เพื่อเรียนนะ กินเพื่อความอร่อยครับผม
มันอยู่จังหวัดอะไรเลย ถั่วแดง
นี่ครับ มาเด้อครับ เด้อ มาม่วนมาจวดนำกันครับ รอบกองไฟนะครับ กับ
มา มา
กับอ้ายเปิดพร้อมมา
อิหยังก่อเขาเอิ้น
ทีมงานขุดมัน
โอ้ เก็บตก เก็บตกปีใหม่
นะครับ มาฉลองปีใหม่ย้อนหลังครับผม กับ
เฮ้ย มาโต้ลมหนาวกับว่า
นี่ครับ ข้างกองไฟบรรยากาศ ได้ยินข่าวว่าสิได้ลูกเขยไวดอกบ่เฮ้ย
จังหวะ มันรู้เลยเขาก็ได้
เพิ่นมีลูกสาวสองคนครับผม
ได้ลูกเขยหลาก่อนนี่อยู่ที่เป็นจังได๋
บ่เพื่อน เฮ็ดจังได๋คือได้ลูกสาว เฮ็ดท่าใดอยู่นี่
โอ้ย โตนั้นมันจะคือหมดแล้ว
บ่
ตึ๊บหล่นอ่ะ
บอกเด้อ มา มานี่สิสอนอยู่
ว่าอยากได้ลูกสาวอยู่นี่ เพราะว่าได้แล้วลูกชายนะ บ่อยากได้
แม่มันได้แล้วบ่ แม่มัน
บ่ หาอยู่ บ่ อันมีอยู่ แต่ว่าเราบ่ได้อยู่นำ เราไปทำงานมาเฮ็ดสร้างบ้านนี่แหละ
ว่าเพิ่นลุงเบิดปัญญาลูกสาว เฒ่าเบิดปัญญาเลย ถ้าได้แล้วก็แล้ว
ถ้าได้ก็แล้วครับ
ว่าเขาไหม
เดี๋ยวรอเมนูคั่วกลิ้งแพะครับผม เซฟไอ้
เมนู
อ่อมเป็ดนี่สุดยอดเลยครับ ใครอยากมาซิมมันอ่ำเป็ดอร่อยที่สุดก็คือนี่แหละครับ
นี่ครับ บ้านดานเม็ก
ดานเม็กครับ
สวนยาง
ตอนนี้กินปลาเผากุ้งเผากันครับ เนี่ย ฉลองขุดมันแล้วครับผมวันนี้
รสสุดท้าย ธรรมชาติเลย
รสสุดท้าย มาได้จังหวะพอดีครับผม มาแบบบ่ได้นัดหมายกันครับ กุ้งผมก็ไปงมเอาอยู่หน้าเขื่อนละ บ่มีโควิดดอก กินโลดครับ
วางเลยค่ะ วางเลย
บ่ได้ผ่านนครหรอกกุ้ง เออ
มาแล้วครับ มาพ้อเมนูหลักนะครับ วันนี้ นี่ครับ เชฟคั่วกลิ้งเลยนะเพื่อน
แพะครับ แพะ
คั่วกลิ้งแพะครับผม นี่ครับ
นี่เครื่องปรุงครับ นี่เครื่องปรุงสูตรเด็ด มันก่อน
นี่ครับ ขั้นตอนแรก เราใส่น้ำมันครับผม นี่ครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
ก็ต้อง
The Bluetooth device
เครื่องให้มันสุกก่อนครับ
ให้มันหอมๆ บ่ครับ
แม่นครับ ให้มันสุกหอมๆ
นี่ครับ โอ้ย แต่ใส่ลงก็หอมแล้วครับ หอมจริงๆ ไปหาหมอบ่นี่
ไปครับ ไปครับ
บ่ หันบ่แซ่บเนี่ย
คันบ่แซ่บไปหาหมอเลยครับ
นี่เขาต้อง นี่ครับ
วัตถุดิบครับ แพะครับ
โอ้ จะเป็นโจ๊ะเลยครับ เป็นอีสานบ้านเฮาม่วนๆ ครับผม ม่วนๆ จวดๆ ไปนะครับ แบบนี้แหละครับ กับเมนูกับแกล้มที่ปลานิลเผา กุ้งเผานั่นแหละครับ กับแกล้มไปเรื่อยๆ นี่ครับ เมนูหลักก็คือตรงนี้ครับ คั่วกลิ้งแพะครับผม ผมบ่เคยกินเลือด วันนี้จะได้ลองครับผม โอ้ สูตรนี้ สูตรนี้เจ้าได้มาแต่ไหนมา
มาจากภาคใต้เนี่ยครับนี่
โอ้ นี่บ่
ไปนำมาแต่ไกลเนี่ยครับ
ว่าอยู่ว่าคือฮู้จักคั่วกลิ้ง คั่วกึ้งนี่นะ แต่ว่าผมมันยังบอกว่าแล้วเด้ครับ อ่ำเป็ดนี่สุดยอดอีหลี ตามมีสูตรอยู่นะครับ แต่สิบอกให้ แต่ว่าต้องมาซิมก่อน
ครับ
สูตรเป็นหยังคือแซ่บครับผม อ่ำเป็ดนี่ อีหลีที่หนึ่งเลยครับ
ครับ
ท่านเอฟซีอยากมาลองซิมเบิ่งครับ อ่ำเป็ดที่ผมเว้าดูก็คือว่ามันอร่อยอีหลี
ครับ
แล้วว่าติดใจแน่นอนครับ โอ้ ครับ หอม หอมดีขนาด นี่ครับ มีเครื่องหนังพร้อมบ่
แม่นครับ มีหนังพร้อมหนังมันต้องต้มซะก่อนครับ
มีเครื่องใน
มันอยากเหนียว เราต้องต้มซะก่อนครับ
นี่นะครับ ปลาเผากุ้งเผามันเราเห็นประจำแล้ว แต่นี่เราไม่เคยเห็นก็คือ คั่วกลิ้งแพะครับผม ได้การเลย
เครื่องปรุงนี่เครื่องปรุงอย่าลืมขมิ้นครับขมิ้นมันสิ
แม่นครับ
ข้าวครับขมิ้นขมิ้นน้อย
ขมิ้นเหลืองเหรอครับ
ครับ
ที่เขา มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แต่ว่าเขาใส่ขมิ้นเป็นน้ำพร้อมครับนี่แหละครับคั่วกลิ้ง สุดยอดสุดยอด
น้ำหยดหน่อยนึง คือหอมแต่ว่า
ได้การอีหลี เอามีใบมะกรูดสดๆแล้วก็พริกไทยสดไหมเอ้ย เอามาบานลงแห้งคักครับผม นี่ครับ โมเมนต์จริงได้อัน กรีดยางได้ครับเนี่ย เก่งทุกด้านครับผม
ครับแน่นอน
เป็นพ่อครัวเป็น แม่บ้านแม่เลื่อนพร้อมแหละความหมายเฮ็ดกับข้าวแซ่บอร่อยครับผม สุดยอดมาก
เนื้อสุกแล้วต้องปรุงเครื่องเลยครับวันนี้เครื่องปรุง รสดีครับรสดี นี่ ซอสภูเขาซอสภูเขา
เมื่อนี้ เซฟใส่สบายตัวครับบ่ได้ <laughs> เฮ็ดกับข้าวครับผม พอดีมาขุดมันครับมื้อนี้มารับจ้างรายวันวันละ300ครับผม อันผู้ถ่ายคลิปอยากเริ่มอยากซิมแล้วครับอยู่นี่
ซอส
เริ่มน้ำลายแตกแล้วครับ
ซอสยังก่อน
ซอสหอยนางรม
หอยนางรมครับหอยนางรม
มีแต่อันอิหยังก่อนหนังจีนเนี่ยเขาเอิ้นอิหยังก่อน
บ่รู้ครับบ่รู้
บ่อัน อยู่
น้ำตาลอยู่ไสวะน้ำตาลเฮ้ย
อยู่น้ำร้านเขาเจ้าแม่เขาเอิ้นเนี่ยอิหยังก่อน
น้ำตาล
นี่ครับน้ำตาลอีสานบ้านเฮากันเหรอครับ โอ้
คันบ่มีน้ำตาลนี่มันสิบ่อร่อยครับ
มันจะไม่อร่อยใช่ไหมแต่ว่า
ครบสูตรครับ
อันผู้ไทยนี่มันเริ่มอยากซิมแล้วครับ เริ่มอยากน้ำลายแตกแล้วครับนี่ จังหวะกระโจะได้พร้อมนะครับ เอ้า
ครับ
เอาจัดครับผมฮึบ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 ได้จังหวะกับอันพ่อครัวอันเรียกกันเขาเรียกว่าเขาเล่นอิหยังก่อนเพลงแรปเนี่ยอันเขาจานอาเบียดตรงนั้นเนี่ย
ครับ
นี่ครับสุดยอดครับเพื่อนเลือกเพื่อนรักเลยครับ
ครับ
อยู่น้ำกันเรียนมาแต่น้อยแหละครับน้ำกัน เดี๋ยวนี้เพื่อนว่าเป็นแต่แค่สวนยางสวนมันพร้อมครับ แต่ว่าฝีมือการเข้าครัวนี่โอ้ย เสียบใส่ยังอายครับส่วนนี้ โอ้ ได้ล่ะ ลูกสาวได้นะครับ ลูกสาว ลูกสาว โอ้
ลูกสาวเชฟเนี่ย
นี่แหละครับ ได้ยินข่าวว่าจะได้ลูกเขยไวบ่เฮ้ย หรือเอิ้นเด้อ
ครับ ครับ ครับ
โอ้ อีสานบ้านเฮาคือม่วนนักแท้เฮ้อ มื้อนี้ ป๊าด ม่วนๆ ครับผม
ปล่อยไม้นี่ไก่
มาแล้วครับ นี่ครับ เมนูเด็ดครับผม ป๊าด จังหวะครับ อันนั้นครับ ได้การอีหลี ฮึบ ฮึบ แล้ว
กินอยู่บ่นาง
นี่ครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ผมเห็นตอนที่ผมต้องการแล้ว ตับ ผมคือตับ ซิมเมเชฟก็ครับผม โอ้ ฝีมือครับ นี่ครับ คนทำครับผม คั่วกลิ้งแพะครับผม เคยกินได้คั่วกลิ้งหมูครับผม วันนี้ได้กินแพะครับผม ไม่ใช่แพะรับบาปนะครับ โอ้ แม่นครับ ได้การ เชฟ เขาได้เชฟไปแล้วเชฟ สุดยอดครับผม โอ้ คักคักคัก เอาให้เชฟก่อนครับ เชฟว่าเฮ็ดเขากับข้าวไป มันเป็นกับข้าวบ่เฮ้ย
เออ เป็นกับข้าวครับ
ข้าวๆ ครับผม
หน่อย
เออ เฮ้ย ฮึบ ขาดบ่ได้ก็คือนี่แหละครับ มันบ่ม่วนครับ คันขาดตรงนี้ไป สิมานั่งกันอมขี้เขียวกันบ่ได้เด้ <laughs> โอ้ คักๆ ครับผม คั่วกลิ้งแพะครับผม เชฟใส่นี่ อย่าได้บ่กินแพะ
โอ้ย หน้ากูเป็นเสียงฟักลาบบ่กินแพะวะเนี่ย
ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง โอ้ย ยังบ่ได้ว่าบ่กิน
เงาเงากินบ่เงา
บ่วนวายหยังอยู่
เฮ้ย หน้าตาเราเบา เบากว่านี้แล้ว เราจะกินยากครับผม
ท่านน่ะว่าหยังอยู่
บ่ได้น่ะว่าหยังได้หรอก ถามเบิ่งซื่อ
อันนั้น พ่อครัวข่อยบ่กินง่ายๆ เด้ครับ เราเป็นบ่าวเกาหลีครับ เบิ่งหน้าตาเราก็ได้
เออ เกาหลี
บ่าวเกาหลีครับผม เบ้ย หล่ออีหลี วันเล่นสองเนาะ พี่เลนสองเนาะ
ปลาน้ำไปไฟ
สุกบ่เนาะปลาตัวนี้เนาะ
น้ำไปหากองไฟนี่ตกข้างเรื่องหันในทุน
ครับ นี่เผาปลา ปลาเผาเรื่อยๆ ครับผม กับแจ่ม เอ้ย นี่ครับ กับอัน
คั่วกลิ้งแพะ คั่วกลิ้งแพะ
นี่ครับ บ้านๆครับผม กับบรรยากาศบ้านๆ อยู่บนภูเขาเด้อครับ บ้านเชฟเพิ่นมาอยู่นี่ครับ มาอยู่หลายปีแล้ว ก็เลยมื้อนี้พากันมาตรวจงานครับ มาเบิ่งงาน มาเกี่ยวกับอัน มาเจาะน้ำบาดาลให้ไทบ้านล่ะครับ ผมก็เลยพบพ้อกับพอดีมาหาเชฟเลิฟดีกว่า เพราะว่าลาวเฮ็ดกับข้าวแซ่บครับผม สุดยอด นี่ครับ มื้อนี้เพิ่นต้อนรับด้วยเมนู
ขั่วแพะ ขั่วกลิ้งแพะครับ
ขั่วกลิ้งแพะครับผม ไม่ใช่แพะรับบาปนะครับ วันนี้ ผมก็เลยมีปลากับกุ้งมัน ผมไปงมเอาอยู่กับอันเชฟไซอยู่ในหน้าเขื่อนแล้วครับ กับปลานิลมาเผาครับผม มาที่นี่เชฟเพิ่นเล่นขั่วกลิ้งแพะต้อนรับครับผม นี่แหละครับ มิตรภาพ น่ารักครับผม อบอุ่นครับผม อยู่นำกัน นี่แหละครับ ไทบ้านเพิ่นกะมันอยากมาร่วมนำกัน มากินนำกันแหละครับ มาม่วนนำกัน นี่แหละครับ มาโจ๊ะๆนำกันเลยล่ะ นะครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม บ่ได้กินอยู่ไสครับ กินอยู่ข้างกองไฟ เอ้ย บ่าวเกาหลี ฮัลโหล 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 กุยจงขึ้น โอ้ บ่แม่น
ได้กินได้แล้วบ่ได้มา
เย็บ อันต้องเว้าภาษาเกาหลีด้วยครับเด้อ อันอยากสิบอกกับอันบ่าวเซฟไซนี่ครับ อุ้ย คือหล่อแท้ บ่าวเกาหลีคือหล่ออีหลีว่ะ นี่ครับ ติดตามไปเลยครับผม คนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับ กับทีมงาน มื้อนี้มากินอยู่เทิงภูกันครับ มาอยู่กับอ้ายกับพี่สาว พี่กับอ้ายชายเพิ่นนี่ละ กับอยู่นำกันครับ ม่วน บรรยากาศม่วนๆ โจ๊ะๆ โจ๊ะๆ ไปนำกันครับ แต่ว่าเมนูหลักนี่ขาดบ่ได้อีหลี โอ้ อร่อยอีหลี
เอาเขาให้น้อง เอาน้ำปลามาพร้อม
บ่เคยกินเลยครับ ครั้งแรกเลยครับเนี่ย เบิ่งหน้าผมไปเอา ว่ามันอร่อยจังได
ปิดลงซื่อๆ แหม่ น้องเอาอัน
ได้การ ได้การ
เอาไม้มาใหม่กันล่ะ
โอ้ คือเป็นตาม่วนเลยครับทางพุ้นน่ะ โอ้ โจ๊ะโจ๊ะจักบาทนะครับ ฮึบ
บอกเย็นนะเย็นสินะ ตายแล้วบัดนี้
อ๋อ ได้การครับผม วันนี้ม่วนๆ ครับผม นี่ครับ พี่น้องเฮาม่วนๆ อย่างเดียวครับ
อย่าไปหาเวลา
ฮึบ
อีหลาแค่เรียกว่าเต็มนะ
เอาขอเสียงสดๆนะครับเร็ว นี่นะครับ <laughs> บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับม่วนๆจวดๆแบบนี้นะครับ กับบรรยากาศรอบกองไฟครับนี่นะครับ บ่มีที่ไหนสุขใจที่บ้านเราแล้วครับผมม่วนๆนี่แหละ มีกับข้าวกินแซ่บๆพร้อม นี่แหละครับ
โอ้น้ำอยู่นี่ตัวนี้
มัน ผมไม่จักสิบรรยายจังไดครับผมเพราะว่าบรรยากาศมันได้อีหลีครับผมมันม่วนครับอากาศหนาวๆตอนนี้อยู่บนภูนะครับภูเขาสูงๆเหรอครับ เพราะว่าห่างกองไฟไปเลยครับ
เอาเจ้าของเฮ็ดหน้า
จะพาไปกินกันไทยแล้วนะ มีเห็นหลังหน้า นะขอกินก็เขา
เฮ็ดหน้าตัวเขาเจ้าว่า
โอ้ยนะครับ นี่แหละครับเขาเอิ้น ชมรมมักม่วนครับผม พอดีมาฉลองปีใหม่ย้อนหลังครับผม เอาแบบว่าฉลองย้อนหลังปีใหม่เนาะครับเนาะ ม่วนๆแบบนี้แหละครับ อันนี้ผม มากิน บนภูเขาครับอยู่บ้านเสียดไส้พี่ละเพิ่นเคยมาเฮ็ดอันสวนยางอยู่พี่ละครับ เบยเจ้
ปาด
เอาคือบ่เอิ้นไปม่วนน้ำแหน่ทางพุ่นแหม่ก็เป็นตะม่วนแท้ทางพุ่นแหม่ โอ้แม่บ้านเซฟขัวกิ่งเอาละครับลองแล้วครับวันนี้ม่วนๆครับผมเหมือนเดิมครับผม นี่นะครับบรรยากาศ ไทยบ้านเฮาเลยนะครับ กับหนาวๆ
เขาไม่ได้ร้องจังซั่น
เอาเซฟ เซฟอยากได้เพลงหยังไงเซฟ ฮะ
เพลงหยังครับเพลงหยังครับ
บ่อยบ่ละ
โอ้แม่บ้านก็ได้การเลยเฮ้ย ร้องเพลงม่วนอีหลี สุดยอดสุดยอด
แต่ว่าอยากร้องเพลงไหมอยากจะได้ร้องเพลงไหม
ครับ
สิได้ซื้อเอาได้ไหม
นี่นะครับบรรยากาศ
สิได้ซื้อเอาได้นี่
บ้านๆอยู่กับอ้ายไส้พร้อมเพิ่นมาต้อนรับดีขนาดครับผม นี่ครับ
20 บาท พ่อเพลงไม่20 บาท
ถูกแล้วถูกแล้วบ้านนั้น
นี่ครับบรรยากาศม่วนๆครับผมโอ้ยคักอีหลีเบียร์สามลังกับบ่อยู่ครับมื้อนี้ม่วนคักอีหลี ครับ
มึงตัดคลิป
แล้วก็ห้านอาหาร
นะ เอิ้นให้มาเป็นเพียน
โอ้ยเบิ่งครับเบิ่งครับเด้อ มาเอาบุญน้ำกันครับผมมื้อนี้ม่วนคักครับผม
สู้เสกูเทะให้200เอาละ เอาเบียร์มา กูล่ำกินเอาบ่เบียร์นะ
โอ้ย นะครับ นี่แหละครับ ทีมงานขุดมันเป็นจังซี่นะครับ ตกแลงมาม่วนๆ จวดๆ จังซี่นะครับ ทำไมเรานั่งเงียบจังเลยอ่ะ
กูเสือมันจนว่าลูกกูฟง
เออ เอาละบาดที่นี่ เอา
บัดนี้หมู่เจ้าก็ต้อง
นี่ครับ ไทบ้าน อยู่บนภูเขาเด้ครับนี่ โอ้ เรามักม่วนครับ มักม่วน มื้อนี้ได้การอีหลี
กับยายดวงเลย แม่ยายชื่อยายม่วน
อันพ่อบ้านพ่อแม่เลี้ยงนี่นั่งเบิ่งครับผมอยู่นี่ เบิ่งแต่อ้ายเพิ่นเนี่ยห่มผ้าล้างขาอยู่นี่
สูไปเฮ็ดงานก่อนเนาะ
อยู่ดีมีแฮงกันครับ หลับฝันดีกันทุกคนครับ วันนี้ขอไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ